เหมือนว่าสิงห์บลูเชลซีครับได้ใส่ชื่อของโอซิมเฮนอยู่ใน list เป้าหมายครับที่จะเสริมทัพในอนาคตนะครับถือว่าอยากได้หัวหอกคนใหม่ที่มองว่าอาจจะเป็นอนาคตระยะยาวก็ได้นะครับมีสื่อครับบอกว่าเชลซีเนี่ยมองวิกเตอร์โอซิมเฮนครับหัวหอกคนสำคัญของนาโปลีเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำหรับการเสริมทัพในอนาคตต้องบอกว่าแข้งวัย 23 ปีอย่างโอซิมเฮนตอนนี้เขากลายเป็นตัวหลักของนาโปลีไปแล้วนะครับหลังย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 75 ล้านยูโรเมื่อปี 2020 เขาทำไปแล้ว 32 ประตูกับ 10 แอสซิสต์จากการลงสนาม 70 นัดทุกรายการนะครับถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยในตอนนี้ แถมไม่พอครับโอซิมเฮนเนี่ยทำไปแล้ว 18 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 32 นัดในฤดูกาลก่อน และเขาก็ยังทำได้ดีด้วยในซีซั่นนี้ครับยิงไปแล้ว 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จาก 6 นัดที่ลงสนามในซีเรียอิตาลีซึ่งช่วยให้นาโปลีเนี่ยครองตำแหน่งจ่าฝูงอยู่ณเวลานี้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าความอันตรายบริเวณหน้าปากประตูของโอซิมเฮนเนี่ยทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายทีมเลยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มีแมนยูครับที่อยากได้ตัวไปร่วมทีมนะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นสำหรับดีลนี้ ล่าสุดครับเป็นสื่ออย่าง 90 มิลบอกว่าโอซิมเฮนคือหนึ่งใน list รายชื่อเป้าหมายของสิงห์บลูเชลซีที่อยากได้มาเสริมคุณภาพให้กับแดนหน้าในอนาคตนะครับหวังเป็นหัวหอกในระยะยาวที่ผมพูดไว้นะครับต่อให้ตอนนี้ทางโอบาเมยังเองนะจะทำไปแล้ว 3 ประตูจากการลงเล่น 6 นัดก็ตาม แต่เชื่อว่าโอบาเมยังเนี่ยไม่ได้มีอนาคตระยะยาวกับสิงห์บลูเชลซีแน่ๆเพราะว่าตอนนี้อายุอานามของเขาก็ 33 ปีเข้าไปแล้วนะครับขณะที่จากอาร์มันโดโบยาเองก็เป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่นะครับในซีซั่นนี้และสื่อก็ยังเสริมให้อีกนะว่าแกรมพอตเตอร์เองก็ไม่มีแผนดึงลูกากูกลับมาใช้งานอีกนะครับและหวังว่าจะปล่อยให้ลูกากูเนี่ยออกจากทีมแบบถาวรไปเลยนะครับเหมือนว่าจะปล่อยไปเลยนะครับโอ้โหตอนนี้ถือว่าเนื้อหอมไปแล้วสำหรับโอซิมเฮนก็ต้องมาตามดูอนาคตของเขากันต่อว่าจะไปจบที่ไหนหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม